สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าบุษมีข่าวแม่น้องชมพู่มาอัปเดตนะคะ เรื่องแฉปมเงินบริจาคค่ะ หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าแม่น้องชมพู่ซื้อรถมือใหม่ป้ายแดงนะคะ ชาวโซเชียลนะคะก็ข้องใจครอบครัวน้องชมพู่นะคะ ซื้อรถใหม่ป้ายแดงก็ถามหาความจริงค่ะ ว่าได้เงินมาจากไหนนะคะ แม่น้องชมพู่เผยไม่ได้เปิดรับบริจาค มีผู้ใจบุญช่วยเหลือช่วงน้องเสีย แจงไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ชาวโซเชียลข้องใจเห็นครอบครัวน้องชมพู่ซื้อรถใหม่ป้ายแดงลั่นเงินแสนกว่าไม่น่าจะซื้ออะไรได้มากมายขนาดนี้ อันนี้มันมากหลายแสนแล้ว จากกรณีเรื่องการรับบริจาคเงินของนางสาวิตรี วงศ์ศรีราชา หรือแม่ชมพู่ ผู้เป็นแม่เด็กหญิงวัย 3 ขวบที่เสียชีวิตบริเวณหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งแม่ชมพู่เองก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าสำหรับเงินสดที่ได้รับช่วยเหลือนั้นมีอยู่ประมาณ 130,000 บาท ซึ่งตนไม่ได้เปิดรับบริจาค แต่มีผู้ใจบุญช่วยเหลือในช่วงที่น้องเสียชีวิต ซึ่งหลังจากนั้นตนก็ใช้จ่ายไปส่วนหนึ่ง และไม่มีใครโอนมาช่วยเหลืออีก เงินที่มีคนช่วยเหลือนั้น ตนก็ไม่ได้ถอนมาใช้ทั้งหมด เพียงแต่โอนเงินค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ส่วนคนที่บอกว่าตนได้รับเงินบริจาคถึง 30 ล้านบาท ตนขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง ยอดเงินล่าสุดเหลือ 111,887.4 บาท ซึ่งพอมีเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นเข้ามานะคะ ทำให้ชาวโซเชียลแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ถามหาความจริง และตั้งข้อสงสัยถึงเงินบริจาคของน้องชมพู่ล่าสุด ได้มีมากถึงขนาดส่งน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่เข้าเรียนโรงเรียนเอกชน โดยมีชาวโซเชียลนะคะรายนี้ได้โพสต์ข้อความระบุว่า อำมหิตจากครอบครัวสาวิตรี ชีวิตน้องชมพู่แลกด้วยเงินจริงๆ 1. ซื้อโทรศัพท์ใหม่ 2. สดิ้งย้ายเข้าโรงเรียนเอกชน เทอมละเท่าไหร่ 3. ซื้อรถใหม่ MG สีแดง 4. ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูราคาแพงใหม่ 5. ได้เงินต่อเติมบ้านซื้อของเข้าบ้านใหม่ แม่เข้าใจนักข่าวไม่ได้ข้อมูล จากที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์ดังกล่าวได้โพสต์ถึงประเด็นนั้น ก็มีชาวทวิตเตอร์อีกหลายคนเข้ามาตอบกลับมากมาย ขอให้บุญที่น้องได้ทำในชาตินี้ ชดใช้หนี้กรรมกับพวกเขาให้หมด ส่วนบุญที่เหลือจากการชุบเลี้ยงส่งเสียคนในครอบครัวที่ได้มาจากการตายของน้อง ขอให้ส่งผล ให้น้องเกิดในครอบครัวที่ดี มีกินมีใช้ ไม่อด กรรมใดใครก่อนั้นขอให้คืนสนองโดยเร็ว #น้องชมพู่ รถ MG จากรูปที่มอบกุญแจไม่ใช่ของนางนะคะ แต่อยากให้กรองข่าวหน่อย เพราะทวิตเตอร์ไปก็มีคนเห็นคนเชื่อเยอะ MG สีแดง ของนักข่าวปะคะ หรือไงเห็นจอดตั้งแต่ข่าวแรกๆแล้ว ซึ่งก็มีคนเข้ามาโพสต์ว่ารถนาแต่ แต่เหมือนออกก่อนที่น้องจะหายตัวไปนะคะ ไม่ได้ออกรถหลังหายตัว และอีกคนก็โพสต์ว่า ย้ายโรงเรียนไปเอกชนแล้วเหรอคะ พอดีไม่ได้ตามข่าว อีกรายก็บอกว่าถ้าซื้อขนาดนี้ 130,000 ก็เอาไม่อยู่แล้วค่ะ แต่ก็จะมีคนโพสต์เข้ามาว่าลบโพสต์จะดีมากค่ะ เพราะไม่ใช่ข้อมูลจริงทั้งหมด ทำให้เกิดความเข้าใจผิด ทั้งเรื่องรถและเรื่องโรงเรียน ในขณะที่ความคืบหน้าของคดี คือกรณีพบเสื้อส้ม ซุกซ่อนอยู่ในป่า ทำให้เกิดความเข้าใจผิด และเกิดข้อสงสัยกับคดีน้องชมพู่หรือไม่ เพราะมีพยานเคยเห็นว่ามีชายสวมเสื้อสีส้มอยู่กับน้องชมพู่ก่อนเสียชีวิต และนายจ่อยเข้าให้ปากคำได้ยอมรับว่าเป็นเสื้อของตนเอง แต่ไม่ได้เป็นคนร้าย ซึ่งนายจ่อยพร้อมด้วยภรรยาและพี่สาวเดินทางพบตำรวจเพื่อยืนยันว่าเสื้อตัวนี้เป็นของตนเอง แต่ไม่เกี่ยวกับคดีชมพู่ ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารและข้อมูลดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าบุษมีข่าวสารและข้อมูลดีๆมาอัปเดตค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ